I lack the needed mana. I need time to prepare that.
Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด myrogaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับ นัดจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ หนึ่งร้อย ชั่วโมงใน Hardcore Mode ของ Diablo สี่ นะครับว่าประสบการณ์เป็นยังไงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น part หนึ่งสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวละครที่นัดตายใน เอ่อเขาเรียกว่า Hardcore Mode เนี่ยเยอะมากๆนะครับ นัดตายไปแล้วนะครับ หก ตัวนะครับ เพื่อนๆ หก ตัวก็รวมเป็นเวลาการเล่นเกม หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ กลับมาสู่เลเวลหนึ่งโดยที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่านัดตายเยอะมากและนัดตายในไลฟ์ตายทั้งในไลฟ์แล้วก็นอกไลฟ์นะครับ แต่ส่วนใหญ่นัดจะตายในไลฟ์ถูกต้องไหมครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าพอนัดตายเยอะเข้านะครับ ทาง Razer นะครับก็ได้เห็นว่าเฮ้ย คุณนัดตายเยอะไปละ เราต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือคุณนัทในการที่จะทำให้คุณนัทสามารถที่จะเล่น Hardcore Mode ไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยได้นะครับ นั่นก็คือไอตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น Razer Kraken Pro Version สาม นั่นเองนะครับ หรือว่าตัวที่นัดใส่อยู่ณตอนนี้นะครับ เสียงที่นัดอัดก็จะเป็นเสียงที่เพื่อนๆได้ยินนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหูฟังตัวนี้เลยนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ อ่ะ นัดขอเล่าก่อนนะ ก่อนที่นัดจะไปเล่าเหมือนกับเก็บตัวเกมนะครับ คือประวัติอะประวัติง่ายๆเลยคือ ทาง Razer เนี่ยเขาเห็นคลิปของนัดนะครับ อันนึงก็คือนัดไปสู้กับ Butcher แล้วเหมือนอารมณ์ประมาณว่า Butcher มาแล้วนัดไม่ได้ยินเสียง ถูกต้องไหมพอนัดไม่ได้ยินเสียงปุ๊บอ่ะทาง Razer เขาก็เลยเห็นมาเอ้ยโอเคเขาบอกเฮ้ยคุณนัทครับเนี่ยผมมีตัวสินค้าเนี่ยอยากจะให้คุณนัทเอาไปลองใช้ก่อนเพราะว่าเห็นคุณนัทเนี่ยตายตายใน hardcore บ่อยมาก แล้วก็ตัวเนี้ยเชื่อผมคุณนัทจะไม่ตายกับ Butcher อีกเลยนะครับเพราะอะไร เพราะว่า Butcher เวลามาเพื่อนๆจะได้ยิน หนึ่ง เสียงโซ่ สอง เสียง Fresh Meat แต่ถ้าเพื่อนๆใช้หูฟังหรือว่าเพื่อนๆไม่ได้เหมือนใช้หูฟังที่ดีจริงอ่ะเพื่อนๆจะไม่ได้ยินไม่รู้เลยว่ามันมาซ้ายหรือขวาแต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าไอตัวคาไอ Razer Kraken V สาม Pro ตัวนี้เป็นตัวที่แบบทำให้ความรู้สึกแบบถ้าสมมติเป็นภาษาอังกฤษก็คือมันก็คือเหมือนกับเป็นตัวไอ้ spatial อะ spatial ก็คือเหมือนกับเป็นตัวที่รับแสงไอ้รับเสียงนะครับซึ่ง ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของ Razer Hyper ไอ HyperSense นะครับที่มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะจับเสียงได้ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าหูฟังปกติอีกนะและยังไม่พอนะครับถ้ามันมีเสียงเหมือนกับเสียงเป็นเหมือนกับบอสมาจากทางซ้ายนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดระบบ Razer Hy HyperSense นะครับเพื่อนหูฟังของเพื่อนจะมีการสั่นกึกกึกกึกอยู่ทางซ้ายมากกว่าทางขวานั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับเพื่อนๆลองคิดดูถ้าสมมติเพื่อนๆใช้หูฟังนี้นะครับกับ Cinematic นะครับไม่ว่าจะเป็น boss fight หรือว่าอะไรต่างๆฉาก Inarius ฉาก lilith นะครับ รับรองนะครับประสบการณ์ในการเล่นเกมประสบการณ์ในการดู cutscene ของเพื่อนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm เพราะว่านัดลองใช้หูฟังนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ก็คือประมาณสิบกว่าชั่วโมงนั่นเองครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากนัดยังไม่ได้แบบเหมือนกับนัดชาร์จแค่ครั้งเดียวนะและนัดยังไม่ได้แบบเหมือนกับไอเนี่ยยังไม่ต้องชาร์จเพิ่มอีกเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะหูฟังนี้นะครับเป็นตัว wireless ด้วยนะครับช่วยเหลือของนัดได้ดีมากและถ้าเพื่อนๆเห็นในไลฟ์ของนัดนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านัดเนี่ยตายแบบเหมือนกับมีน้องแมวอะเดี๋ยวยกตัวอย่างสมมติอะสมมติอันเนี้ยถ้าสมมติเพื่อนๆใช้หูฟังธรรมดาเวลาเพื่อนๆจะลุกไปไหนมาไหนใช่ไหมครับเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องถอดหูฟังปุ๊บ ถอดอย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็เดินออกไปแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆใช้ตัวนี้นะเพื่อนๆใส่หูฟังแล้วก็เดินไปได้เลยอย่างเช่นอะตอนเนี้ยนัดคุยอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เปิดอ่าหูฟังไปด้วยสมมติน้องแมวนัดเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาถูกต้องไหมอะวิ่งไปวิ่งมารบกวนนัดเวลาเล่นนัดก็แค่เดินไปแล้วถ้าสมมติบังเอิญตัวละครนัดอะโดนตีหรือมีอะไรเกิดขึ้นถูกต้องไหมนัดก็แค่เหมือนกับวางน้องแมวปุ๊บแล้วนัดก็รีบวิ่งมาแล้วนัดก็รีบมาตรงหน้าจอแล้วก็รีบจัดการเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าประโยชน์ของเหมือนกับ Kraken เอช พี Pro เนี่ยไอ้ Kraken เวอร์ไอเวอร์ชัน เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับสำหรับอ่าตัวหูฟัง Razer Kraken V สาม Pro นะครับมันดีแค่ไหนโดยเฉพาะระบบ Wireless นะครับอันนี้นัดแนะนำสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้เหมือนกับเล่น Diablo ใน Xbox หรือว่า PlayStation ไฟว์ นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับนั่งตรงเบาะแล้วก็กดจอยเล่นได้แบบอย่างมีความสุขแน่นอนอันนี้นัดพูดจริงๆเพราะว่าจากประสบการณ์ของนัดที่นัดเล่นเกมมาตลอดหลายปีหรือเป็น ห้าหก ปีอะที่นัดแบบไม่ได้ใช้หูฟังเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วว่านัดไม่ค่อยใช้หูฟังนี้ก็เพราะว่า ใช้เวลาเราใส่หูฟังอย่างเงี้ยเราจะแบบเจ็บหูถูกต้องไหมมันจะอัดหูนะครับแต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีระบบที่แบบทำให้เพื่อนๆแบบปรับตามระดับหัวได้ของเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆหัวใหญ่หัวเล็กมันปรับได้ดีหมดแต่ที่ยิ่งกว่านั้นนะครับไอ้ตัวฟองน้ำตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากคือมันไม่กดหูเลยไม่ว่าจะกดข้างบนนี้หรือกดตรงหูนะมันทำให้เหมือนกับเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มุมมองของนัทในการมอง headphone ไปเลยเพราะเมื่อก่อนนัทใช้แต่ earphone ถูกต้องไหมถือว่าเป็นสินค้าแล้วก็ product ที่นัทคิดว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคากับเพื่อนๆมากเลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเป็นเวลานานนะครับเพราะว่าตัวนี้นะเพื่อนๆชาร์จแบตครั้งเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆใส่ปกติไม่ได้เปิดระบบ HyperSense นะเพื่อนๆจะใช้ได้นานถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเพื่อนเปิดระบบ HyperSense นะมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะนอนเล่นบนโซฟาแบบ easy chill ๆได้ตลอดทั้งวันเก็บ level up level เก็บ สามารถได้สบายสบายเลย อันนี้นัด confirm แน่นอนนะครับอ่ะแล้วอย่าลืมมาพบกับคลิปต่อไปของนัทนะครับ ที่จะมารีวิวแบบตัวเต็มนะครับว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงของนัทในโลก Hardcore Mode เนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้ายังไงขอบคุณ Razer แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนัทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคลิปหรือในไลฟ์ก็ตามนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวรายละเอียดของไอตัว Razer Kraken V สาม Pro Wireless เดี๋ยวนัทจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับอ่ะยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับผม ซื้อเถอะนัทอุตส่าห์ลงทุนตายไปตัวหนึ่งเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยแบบนัทเพิ่งตายตอนอัดเลย อันนี้สาบานได้ เนี่ย เนี่ย ตายตอนอัดเลย จริง